สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาดูงานมอไซค์มานะครับผม นี่ครับผมเครื่องแตกครับผม เป็นรูเลยครับ นี่ครับชิ้นส่วนที่แตกออกมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันดีกว่า เพราะว่ามันแตกเพราะอะไรนะครับ นี่ครับสาเหตุนะครับผม โซ่สเตอร์หมดนะครับผมทำให้โซ่หลุดครับ พอโซ่หลุดปุ๊บสเตอร์หน้าก็ดึงโซ่ไปฟาดกับเครื่องนะครับผม อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับผม ถ้าโซ่สเตอร์หมดอายุ สมควรต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อันตรายนะครับ นี่มาผมก็จะมารื้อเครื่องยนต์ออกนะครับ เพราะว่าจะเอาเครื่องยนต์ออกไปเชื่อมนะครับผม นี่ผมก็กำลังถอดไปเรื่อยๆครับ ถอดเสร็จแล้วครับผม นี่กำลังจะยกเครื่องลงครับ ค่อนข้างหนักหน่อยนะครับผม นี่เรามาดูบาดแผลก่อนนะครับ นี่ครับน็อตยึดฝาครอบนะผมนี่ครับแตกครับ เพราะว่าโซ่มันตีนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปครับผม ว่าผมจะดำเนินการทำยังไงนะครับผม ขอบคุณที่มารับชมรับฟังขอบคุณครับ